สวัสดีครับผมวรพลเล็กเรืองโรจน์นะครับผมวันนี้ผมได้รับบทเป็นผู้ดำเนินเกมที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมาเล่นเกม Spy Fall กันเป็นเกมที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายจบได้เร็วแน่นอนครับผม กติกาการเล่นเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
วิธีการเล่นคร่าวๆของเกมนี้นะครับก็คือแต่ละคนนะครับผมจะต้องหยิบการ์ดบทบาทของตัวเองไปคนละหนึ่งใบและทำการแอบไปเปิดดูนั่นเองนะครับผมจากนั้นจะให้พวกคุณสุ่มหาผู้เล่นคนแรกโดยที่ผู้เล่นคนแรกจะได้สิทธิ์ในการถามผู้เล่นคนไหนก็ได้เพื่อสืบหาข้อมูลว่าคิดว่าใครคือ spy โดยจะมีเวลาในการสืบสวนทั้งหมดเจ็ดนาทีด้วยกัน โดยผู้เล่นคนแรกจะตั้งคำถามกับคนไหนก็ได้ เมื่อถามเสร็จให้ผู้เล่นที่ถูกถามถามคนอื่นต่อโดยที่ห้ามถามกลับไปหาคนที่ถามคำถามเรา เราจะผลัดกันถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบเจ็ดนาทีเมื่อครบเจ็ดนาทีแล้วเราจะทำการโหวตเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ใครที่ถูกโหวตมากที่สุดจะต้องเปิดโลออกมาหากเปิดออกมาและเป็นชื่อสถานที่จะถือว่า spy จะเป็นผู้ชนะทันที แต่ถ้าเปิดออกมาและเป็น spy เชื่อถือว่าที่เหลือจะเป็นผู้ชนะทันทีแต่ spy มีสิทธิ์ในการทายสถานที่ได้ว่าทุกคนอยู่ที่ไหนถ้าทายถูก spy จะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าทายผิดทุกคนจะยังเป็นผู้ชนะเหมือนเดิมนั่น
อ่ะทำไมมีเจ็ดวะ
คุณผู้ชมครับที่ทุกคนกำลังสงสัยในตอนนี้ก็คือทีมงานได้ทำการแจกบทบาทมาเจ็ดใบแต่มีคนเล่นอยู่แค่หกคน อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้
กูว่าแปลกๆกูว่าแปลก
ไม่งัดมือกู
กูว่าแปลกแล้วนะ
มันเหลือใบหนึ่ง
ก็ดูด
สรุปแล้วทีมงานหลังกล้องได้บอกมาเองว่าเขาได้แจกบทบาทมาเกิน โอ้ยทีมงาน โอ้โหบ้าไปแล้ว
ๆเอาละเกมนี้จะสนุกขึ้นมาทันที
กูว่ากูถามมึงอะ
ครับ
มีตัวเอสไหม
อืม
บ้าบอใครเขาจะบอกกันว่าบทบาทของเขามีตัว เอส ไหม ทุกโรมันก็มันเป็นข้อมูลหมดนั่นแหละจะบอกทำไมล่ะโอ้
โอเค นาฬิกาจับยังเจ็ดนาที จับเวลา
เริ่มครับ
อ่ะใครถาม
ใครก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมก่อนเลย ผมขอถามคุณโป้หน่อยครับ
มีตั้งเยอะ
อ่าผมอยากรู้ว่าสถานที่เนี้ย ปกติคุณเคยไปไหม
โอ้ประจำละครับ แต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ประจำนะแต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็น่าจะประจำ
โอเคโอเค
แต่ก็ไม่ได้ไปบ่อย
โอเคโอเค
แล้วว่าอันเนี้ย
นักเลงยังไง
อ่ะโป้ถามใคร
เอาผมลืมครับตัวทีผมถาม ถามตอบแล้วกัน
อ่ะอ๋องเชิญ
คือผมอยากถามว่าในที่เนี้ย คุณในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณใช้เกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
ประจำครับ
โอเคครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถามเปาครับ
ถามเอาถามมา
มาครับ เคยไปที่นี่ไหม
เฮ้ยไปบ่อยตื้อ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  ปี๊ดปี๊ด เออผม
อืม
ถามว่า
ไม่ตอบ
ยังยังยัง
ที่เนี่ย เคยเล่นเกมไหม
เคยครับ
ถามได้สุดยอด
เกมที่เกี่ยวกับที่เนี่ยนะ
เคยครับ
ขอประโยคสำคัญอย่างหนึ่ง
โอ้
ไม่ได้ถามโอเคโอเคโอเค
อ่ะถามใครดี
ถามฟุกแล้วกัน
ครับผม
สถานที่เนี้ย พี่เสกเคยใช้งานไหม พี่เสกเคยใช้งานไหมสถานที่เนี้ย
พี่เสกเคยใช้งานสถานที่นี้หรือไม่ ถ้าเอาเรียนตามตรงผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ผมว่าพี่แกอาจจะมีเคยใช้บ้างนิดๆหน่อย
มันเป็นเป็นมันเป็นแน่
ๆผมขอถามคุณกราฟิกบ้างครับคุณยังไม่โดนโดนถามเลย
ว่าไงครับ
อ่าสถานที่แห่งนี้คิดว่าคนเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะมาก
อืมโอเคครับ
อืม
คุณ
ถามเปาว่า
อ่าใช่ครับ
ขอโทษขอโทษ เอสดีนิดหน่อย
ไม่ได้ ไปต่อเลย
อ่า
ไปต่อเลยเวลาเดินอยู่
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยต้องเอาใหม่แล้วเนี่ย
ถามเปาว่า เคยแดกเหล้าไป
ไม่เคยและไม่คิดจะกินด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ขอโทษนะคำถามอะไรครับเนี่ย
ถาม ไอ้ฟุก
อ่ะผมจะโอเค
คุณคิดว่าคนใส่แว่นมีปัญหาสถานที่นี้ไหม
คนใส่แว่นมือผมว่ามีนะ อ่าอาจจะมี บ้างเป็นบางคนบางคนอาจจะไม่มี
ครับ
อ่าผมขอถามคุณต๋องแล้วกันครับ อ่าคุณคิดว่าสถานที่นี้มักจะเจอคนรูปแบบไหนบ้างครับ
พูดได้เหรอ
พูดได้สิ
แนวชัด
ค่อนข้างใหญ่ครับ ครับผม
อ่า
ขอถามคุณโอมครับ
อ่าเชิญครับ
เอ่อสถานที่เนี่ยมีคนใหญ่เยอะไหม
หมายถึง อาชีพฐานะ
หมายถึงยศ
ยศคนใหญ่คนโต
ยศถาบรรดาศักดิ์
คนใหญ่คนโต
ก็ แล้วแต่ครับเขาอยากจะเยอะก็เยอะเขาอยากจะน้อยก็น้อยครับ
โอเคครับ
อืม
แล้วก็เครื่องสตาร์ทแล้ว
ถาม ถามเปาแล้วกัน
ที่ถามคือสงสัยหรือไม่มีอะไรจะถาม
สถานที่เนี้ย เขาต้องจ่ายเงินก่อนใช้บริการไหม
แน่นอนทุกที่ต้องจ่ายเงินก่อน
<laughs> บอกแค่นั้นแหละ
อ่ะคุณถามใคร
ผมขอถาม ฟุกแล้วกัน
ครับผม วนมาหาผมอีกแล้วโอเค
ได้
ฟุกครับ
ครับ
ที่เนี่ย เขาใช้พลังสีธาตุในการใช้พลังงาน <laughs> ในการเป็นพลังงานของสถานที่นี้ใช่ไหม
แต่แต่ตามหลักนั้นแล้ว ที่หมายถึงยังไงนะครับ ขอ
ครบสี่ธาตุไหมครับยังอยู่ในหนึ่งอยู่ในหนึ่งในหนึ่งในสี่ธาตุไหมครับ
สิ ดินน้ำลมไฟใช่หรือไม่
ครับ
ถ้าสถานที่แห่งนี้ มันไม่ได้ใช้สถานที่หลักนั้นนะ เอาจริงๆ มันไม่ได้ใช้สี่แหล่งเนี้ยในการขับเคลื่อน อ่า ผมขออนุญาตถามคุณกราฟอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะคุณไม่โดนถามเลย
ว่าไงครับ
อ่า คุณคิดว่าสถานที่แห่งนี้ มันอยู่บนถนนไหม
ไม่ครับ
ไม่อยู่บนถนนใช่ไหมโอ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ถาม ต่อแล้วกัน คิด <laughs> อ่าคิดว่าสถานที่นี้ ต้องแบบ ใช้ชีวิตยังไง
ไม่ยืนก็นั่งครับ
อืม
ไอ้นี่ตอบกับทัวร์มาก
อ่ะ
ใจก็ถูก
ขอถามโป้ครับ
ครับผม
คุณขโมยบทเขามาทำไมล่ะ
สถานที่เนี้ยคนแก่ไปได้ไหม
แก่ขนาดไหนครับ
แปดสิบ
โอ้โห
โอ้อย่าบ้าเนาะ
แปดสิบอยู่บ้านดีกว่าครับแต่ว่าถ้าเขาจะมา ก็มาได้ครับ แต่ไม่รู้จะตายกลางกลาง กายตายตรงที่ไปหรือเปล่า
ผมฝากทีมงานเซ็นเซอร์คำพูดเมื่อกี้นะใช่ไหมครับ
ผมขอถาม ถามโอมแล้วกัน
อ่าเนี่ยพูด
คุณคิดว่าที่เนี่ย มันเบิ่มไหม มันเบิ่มเบิ่มไหม
มันอะไร
เฮ้ยอะไรน่ะ
เบิ่มใหญ่ๆเหรอ
อือฮึ
ไม่นะครับ อารมณ์เป็นตู้มากกว่า หลายๆตู้
เป็นหลายๆตู้
กูว่า
ใช่
กูว่าตู้เสื้อผ้าแน่
ถามเป้าอีกรอบแล้วกัน
อันนี้คือสงสัยหรือว่าไม่มีอะไรถามจริง
สถานที่เนี้ย ครับผม เขาผมทำไมสถานที่เนี้ย
ๆขอบคุณครับ
พี่เสกแกเอากีตาร์
เอาเข้าได้ครับ
พี่เสกแกเอากีตาร์ขึ้นไปได้ไหม
เอาเข้าได้แต่เล่นไม่ได้
แกเอาขึ้นไปได้กี่ตัว
แต่แน่นอนเออไม่เกินตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะลำบาก
อืมโอเคได้
คนอื่น งั้นถามกราฟิก
อือฮึ
สถานที่เนี้ย มีคนถือกระบองไหม
อ่าไม่มี อืม
โอเค
อ่า ถาม โอมแล้วกัน
กูอีกละ
คิด อ่าสถานีนี้คิดว่าเขามีแบบการเอาไหม
เอาอะไรครับ
หมายถึงเอาอ่าเบียร์มาให้อะไรเงี้ย
เบียร์
เออ
ไม่มีแน่นอนครับบนสถานที่นี้เขาห้ามทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นกีตาร์พิเศษ
เอาไม่มีอ่ะ
โอเค
อย่าเปิดนะครับ
นับหนึ่งถึงสามเอานิ้วชี้ขึ้นฟ้า หมดนับถึงสามเตรียมโหวตนะครับ
หนึ่ง สองสาม <laughs> ใครโหวตกราฟยกมือ อ่าเสียงใครโหวตกูยกมือใครโหวตฟุกยกมืออ่าเสียงเดียว
เอ้ย
คุณคือ spy ใช่หรือไม่
เดี๋ยวเปิดอ่
ใช่ครับ
คำถามคือ
า สถานที่นี้คือที่ใด
ทุกคนอยู่ที่ไหน
อ่า งานเลี้ยง
ขอ ขอขอภาษาอังกฤษได้ไหม
เอากระดาน
ภาษาอังกฤษแล้ววะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่ผมบอกไว้ว่าขอให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะเพื่อกันความผิดพลาดและความสับสนนั่นเอง เพราะฉะนั้นทีมงานจึงได้ให้คำใบ้ไปอยู่ในคู่มือเรียบร้อยแล้ว
นะว่าอันไหน
จีได้นะ
ไม่เจอมุกกีตาร์พิเศษ
ใครจะไปรู้อันเนี้ยตายเป็นเสียเพียบเลยเอาแต่เอาไปได้อันเดียว
เนี่ยอะไร
อียิปต์เปล่าอียิปต์เปล่า
หนึ่งอันเนี้ย
อันนั้นแข่งรถ
เนี่ย
ไวอันนี้ wild card ก็คือ
มันเกี่ยวปาร์ตี้หรือเปล่าถ้าเป็นอัน
มันต้องมีปาร์ตี้
อ่ะผมให้ตอบครั้งเดียว
อะไรครับคำเดียว
นี่
Y Y card Y หยาดก็คือส่วน Y นะ
อืม
คำตอบที่คุณตอบมานั้นเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
เพราะผมอยู่ที่
ที่
ซับเว
ซับเว
ซับเวย์
ย์ผมอยู่รถไฟใต้ดินครับ
แล้วใครบอกละเล่าอะไรวะ
ไม่มีคุณคุณคุณ
ไม่มี มึงถาม
คุณเหรอเปิดประเด็นคนเดียว
พูดมาเอง
มึงถามเล่ามาคือกูรู้แล้ว
ดู ดู
แม่งไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่รู้ ตั้งแต่ถามว่ามีกระบองไหมแล้วไม่มีก็คือแล้วล่ะเสียงชัดอ่ะ
กูรถไฟมันมีคนถือกระบองเนี่ยเหรอ
เอ้าไม่เคยเล่น Subway เหรอ
อย่า
ฮะ
คนถือ subway ไงคนถือกระบองตำรวจอ่ะ
เล่นเกมอ่ะพวกเพื่อนเขาถามว่าเล่นเคยเล่นเกมนี้ไหมมีเสียงอะไร เสียงตำรวจนี่ตำรวจ
ไม่ได้
เรียบร้อยครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของการเล่นเกมในครั้งนี้นั่นเองครับผม
และในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทางร้าน Battlefield Bangkok นั่นเองนะครับผมตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง นั่นเองนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคลิปในครั้งนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเราจะมาเล่นเกมอะไรเพิ่มเติมฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ